มีโอกาสมาขึ้น Impact เนาะโหแบบว่า ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันครับผม แล้วก็วันนี้มีความสุขมากๆครับผมหวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขกลับไปไม่มากก็น้อยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ถาครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยครับที่ให้โอกาสพวกเราทุกคนได้มาทำตรงนี้ครับผมเห็นถึงความสามารถของพวกเราก็ดีใจมากๆผมถ้าปีหน้ามีผมขอมาอีกนะครับ
ขอบคุณครับ เช่นกันครับผมก็เหมือนกับสตางค์ก็ต้องขอบคุณแฟนๆครับขอบคุณพี่ถานะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยครับที่ให้โอกาสพวกผมได้มายืนตรงนี้ครับแล้วก็วันนี้ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนนะครับเป็นครั้งแรกของผมใน Impact ครับผมก็ทำเต็มที่ครับผมแล้วก็แต่พรุ่งนี้ยังมีอีกวันพรุ่งนี้มากันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาหากันครับขอบคุณครับ
เหมือน ชาร์จพลังนะครับเหมือนเป็น fast charge <laughs> นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะได้รับ energy ดีๆกลับบ้านไปนะครับเพราะว่าพวกเราก็ได้รับ energy ดีๆจากทุกคนแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานแล้วก็ผลิตผลงานเพื่อทุกคนต่อไปนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้พวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
ครับก็ เอาจริงๆไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าแบบ จากคลิป Hit Me Up ใน TikTok ตอนนั้นยังโดนแม่ตีอยู่เลย จากคลิป Hit Me Up ใน TikTok มาสู่ Hit Me Up ในคอนเสิร์ตในวันนี้ ก็ ดีใจมากๆที่ได้ perform ร่วมกับทุกคนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยขอบคุณที่ ทุกคนมานะครับก็รวมถึง Live Streaming Ticket ด้วยนะครับก็ยังไง ขอบคุณทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลหรือที่มาก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ I love you 3000
ฟอสบุ๊คครับ
มากๆนะครับแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ support พวกเราทั้งสองคนแล้วก็ทุกคนบนเวทีนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังมากๆนะครับที่ทำให้ พวกเรามีวันนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ถาด้วยที่ให้โอกาสพวกเราเสมอมานะครับก็พวกเราก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจดีๆให้ทุกคนต่อไปนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจดีๆให้พวกผมด้วยนะครับ ก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะครับผมรักทุกคนขอบคุณมากๆครับ
ครับ วันนี้โคตรมีความสุขเลยครับ มีความสุขมากๆครับ อยากจะบอกทุกคนครับว่า ขอบคุณมากๆจริงๆครับที่ คอย support พวกเราเสมอครับขอบคุณป้ายไฟขอบคุณเสียงกรี๊ดที่ มีมาให้เราตลอดนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้รู้จักทุกคนนะครับผม แค่นี้แหละครับ
ครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับขอบคุณ จริงๆครับวันนี้มีความสุขมากวันนี้แบบเรามันกันมากแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่คอย support พวกเรามาโดยตลอดครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในนี้ครับวันนี้ทุกคนสุดยอดมากครับขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนครับทุกคนเต็มที่มากขอบคุณทุกคนจริงๆอีกครั้งครับขอบคุณมากครับ
ครับ ทำไมทุกคนมองขนาดนั้นไม่มีอะไร ครับก็ จริงๆอยากขอบคุณทุกคนครับที่มาอยู่ด้วยกันในที่แห่งนี้ครับเพราะว่า ทุกคนเหมือนกับคนที่ร่วมเดินทางไปกับเราเสมอเลยครับทุกคนเห็นเราตั้งแต่เราที่ ยังไม่เป็นเราในทุกวันนี้ทุกคนคอยอยู่ข้างๆเราคอยดูความสำเร็จของพวกเราคอยดูการเติบโตของพวกเรา มันเป็นความรู้สึกที่น่าอบอุ่นหัวใจมากครับแล้วก็ผมอยากให้ความรู้สึกเหล่านี้มันกลับคืนไปหาทุกคนครับอยากให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตทุกๆวันแล้วก็ อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ เขินเลย ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาดูกันในวันนี้นะครับผมก็ จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยพอรู้ว่าแบบเฮ้ย เราปีที่แล้วเราจัดกันที่ Royal Paragon Hall นะแล้วปีนี้เราได้แบบเฮ้ยได้มาสถานที่ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยแล้วยังโซเอาเร็วขนาดนี้เนี่ยก็รู้สึกแบบเฮ้ยดีใจมากๆเลยนะครับผมที่ได้มาเจอทุกคนนะครับก็รู้สึก สนุกมากๆเลยวันนี้แล้วก็ เราก็จะพยายาม ทำอะไรแบบนี้ทำให้ทุกคนมีความสุขเรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเจอกันแล้วก็ไว้เจอกันครั้งหน้าครับ
ครับผม ก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมที่มาให้กำลังใจกันนะครับก็อยากจะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุขมากๆเลยครับเอาจริงๆแล้วผมเคยมีความฝันมานานแล้วว่าอยากมีโอกาสได้มาเล่นที่ Impact สักครั้งแล้วก็วันนี้ก็ได้ทำมันแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีทุกๆคนผมก็ไม่มีโอกาสได้มามีวันนี้ครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับเดินทางกลับบ้านกันปลอดภัยครับ
สวัสดีครับ
บอกเลยว่า
เอาพี่ใหญ่ เอาพี่ใหญ่
เอาหน่อยพวกเราว่าพ่ออย่าเพิ่งร้องพ่ออย่าเพิ่งร้อง
ฮึ
เหรอ
ฮึ
ว่า มาแล้วเหรอ
แล้วตอนแรกผมเครียดมาก เพราะว่าผมแบบ จำ กลัวจำท่าไม่ได้แล้วกลัวจำ blocking ไม่ได้อะไรเงี้ย ครับ แล้ว ผมก็คิดว่าทำยังไงให้ทุกคนมีความสุขแล้วเวลามาเจอพวกเราทั้ง 17 คน ครับผมก็ ด้วยความเป็นพี่ด้วยอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งกดดันว่าต้องคอยดูแลน้องๆ หรือว่าต้องแบบคอย ดูแล
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมภูวิน
อย่าง อาจจะเป็นเพราะผมกดดันเองนี่แหละครับแต่สุดท้ายแล้วผมเห็นน้องๆตั้งใจเต็มที่มากเห็นเพื่อนผมตั้งใจเต็มที่มากอะไรเงี้ยเราก็ผมว่าโอเคหายห่วงเลยครับ ขอตบมือปรบมือให้เพื่อนผมด้วยครับให้น้องผมด้วย
ผมเรียกเลยครับ
แล้วก็ ที่สำคัญเลยครับ ขอบคุณ GMMTV นะครับพี่ถานะครับ ทุกๆคนเลยนะครับทั้งทีมงานที่จัดคอนเสิร์ต LOL ครั้งที่ 3 ขึ้นมานะครับผมบอกเลยว่าผมมีความสุขมาก แล้วก็ได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ให้ผมแข็งแกร่งขึ้นขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณมิกมากนะครับ ที่คอย บอก blocking บอกท่าเต้นตลอดขอบคุณครับ แล้วคอยอยู่เคียงข้างเสมอนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือทุกคนนะครับ ผมขอบคุณมากจริงๆที่มาวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ไปต่อไม่ถูกเลยเว้ยเฮ้ยแก เออ ก็ไม่เป็นไรนะ ครับผม จริงๆแล้วผมเคยบอกกับพี่เอิร์ธไว้ว่าเฮ้ยยังไงเราก็เป็นคนที่ทำงานด้วยกันเราเป็น partner กันเราก็จับมือกันไปจนถึงสุดปลายทางของเรา แต่วันนี้ ผมไม่ได้จับแค่พี่เอิร์ธผมจับกับทุกคนที่นี่แล้วผมก็ดีใจมากที่ปีนี้เราได้ขึ้นด้วยกัน แล้วก็มีน้องหลายคนที่เข้ามาใหม่และทำให้ผมรู้สึกว่า ดีใจที่ได้เจอ แล้วก็อยากจะบอกว่านอกจากพวกเราแล้ว ยังมีทีมงานเบื้องหลังพี่แดนเซอร์ขอบคุณทุกคนพี่ choreograph ขอบคุณทุกคนที่ทำให้โชว์วันนี้ออกมาดีแล้วก็ขอบคุณ GMMTV ขอบคุณพี่ถาแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็ ครับก็ อันดับแรกเลยนะครับ เหมือนที่มิกบอกเลยครับ ขอบคุณทุกทุกคนที่ยืนอยู่บนเวทีณที่นี้นะครับ คือเราซ้อมกันมานานแล้วก็ หนักพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นกันครั้งที่สองด้วยแล้วก็มีเพิร์ธวินนี่สตังค์ที่มาใหม่ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้น้อยหน้าไปกับพวกเราเลย แล้วก็บอกตรงๆว่าครั้งนี้คือผมต้องพูดจากใจจริงๆเลยว่าทุกคนเก่งขึ้นจริง ๆ อันนี้ชมจากใจนะครับ ทุกคนเก่งมากแล้วก็ขอบคุณที่อยู่บน stage นี้ด้วยกันก็คือผมรู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้ทำงานกับทุกคนจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณพี่ถาแล้วก็ทาง GMMTV นะครับที่ได้จัดคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับให้พวกเราแล้วก็ทุกๆคนได้มาเจอกันนะครับแล้วก็มันทำให้ เติมพลังได้เยอะมากๆเลยมีพลังที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นต่อไปมากๆเลยนะครับแล้วก็ ขอบคุณซีด้วยนะครับที่ ซุ่มซ้อมด้วยเอ้ยไหวทำไม ที่ซุ่มซ้อมด้วยกันมาอย่างหนักนะครับก็ เราก็ต้องลุยกันต่อไปเหมือนเดิมนะครับน้องแล้วก็สู้กันต่อไปนะครับ shake hand ทีนึง แล้วก็ขอบคุณทางครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะครับสำหรับกำลังใจทุกอย่างนะครับครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆนะครับที่มาในวันนี้นะครับก็ขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ
ป้าโต ทิ้งไว้ซะยาวเลย อย่างที่พี่จิมพูดไปนะครับก็ thank you for all of the fans all around the world. I hope this day can fulfill your happy and I hope you enjoy in our weekend. And thank you for coming and I hope to see you soon. ครับก็พูดภาษาไทยได้เนาะ ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาในวันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เติมเต็มความฝันผมเหมือนกันที่จะได้มาเล่นที่ Impact Arena นะครับ ก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็รู้สึกดีมากๆยังไงก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ คนที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณพี่ถามากๆเลยนะครับ ที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้น และที่สำคัญคือเบื้องหลังทุกๆคน ทีมดนตรีทีมแดนเซอร์ทีม choreograph คือ อยากจะบอกว่าเขาทำงานกันอย่างหนักมาก ไม่ผมว่ามันหนักกว่าพวกเราซ้อมกันอีก ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่ๆที่ คอยทำงานอย่างเต็มที่ทำให้โชว์ทุกๆโชว์ออกมาได้ดีขนาดนี้ ผมหวังว่าวันนี้จะเติมเต็มอะไรได้หลายๆอย่าง รักทุกคนนะคะ รักไหมคะ อะไรนะ โอ้ย
บอกแล้วใครจะเกลียดซีลงโอ้โห
แบบนี้ลีซูก็รักอุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ลีซูซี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 ขอโทษครับ <laughs> เออ ผมก็รักทุกคนครับ ขอโทษขอโทษ ครับผม เอาน้องรถเอ้ยน้องโฟร์น้องโฟร์
คือวันนี้ผมตั้งใจมาก ตั้งใจจะมามอบความสุขให้ทุกคนครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีแฟนคลับเขาเรียกว่าอะไรพี่ๆด้วย มีแฟนคลับผมด้วยอะไรเงี้ย ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมก็ แล้วก็สำหรับใครที่มารู้จักผมไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากที่มาให้กำลังใจครับ ก็วันนี้สนุกมากเลยครับ สนุกแบบสนุกมากๆเลยครับ ก็ เชื่อว่า ครั้งนี้ไม่ใช่ ครั้งสุดท้ายแน่นอน ที่จะมา Impact ครับ ผมว่า
พูดก่อนเลย
เอาละเอาละเขาคาดหวังกันแล้วนะเขาคาดหวังแล้วนะ
ก็ผมพูดเล่นๆเฉยๆผมอาจจะมาซื้อก๋วยเตี๋ยวตรงข้างๆ
อ๋อ
Impact ก็ได้ใครจะไปรู้ ใช่ ผมว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ผมจะมาครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับที่มาในวันนี้ครับ ครับ เอาแล้วผมจะโดนอะไรหรือเปล่า แต่ว่าไม่มีอะไรทุกคน ผมเสียวมากเลยอะ
ไม่ต้องพูดแล้ว ยิ่งพูดยิ่ง
โอ้ยโฟนหลุดเหมือนพี่ตลอดเลยอ่ะ อุ้ยไม่ได้หลุด
What is this อ่ะ
อาเจไม่ได้อ่ะ
ครับครับ ครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนนี่แหละครับก็ ผมจะพูดไปหลายรอบแล้วแหละว่าถ้าไม่มีทุกคนก็คงจะไม่มีเราอยู่ตรงนี้ หน้าที่ของพวกผมคือการที่ทำให้พวกคุณมีความสุขในวันนี้ แล้วผมไม่รู้ว่าพวกเราทำสำเร็จหรือเปล่า แต่ว่าพวกผมอะมีความสุขที่ได้มาเจอทุกคนมากครับ ก็ หล่อปะหล่อปะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่บนเวทีตรงนี้นะครับทั้งเบื้องหลังด้วยแล้วก็GMMTV ครับ คงจะมีแค่นี้แหละครับก็ ขอเก็บภาพไว้หน่อยได้ไหม หวังว่านี่จะไม่ใช่ภาพสุดท้ายที่ฉันจะ
เอาแซกมา
ขอเก็บภาพไว้หน่อยนะครับ
ครับ
มา
รบกวนพี่ตาตากล้องของเราหน่อยฮะ ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยครับ
เดี๋ยวไปถ่ายกันตรงนู้นนะ
โอเค